I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 เว็บตรงมั่นคง จ่ายจริง พิเศษแฟนบอลหงแดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท จัดเลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ จวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมนะครับแนะดิวัคโอริกี้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลโดยด่วน แม้จะเพิ่งเป็นฮีโร่ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดก็ตามที โรเบโตมาร์ติเนสนะครับผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมออกโรงยุยงดิวัคโอริกี้อีกครั้งนะครับให้รีบตัดสินใจอนาคตของตัวเองโดยด่วน และทางออกที่ดีที่สุดของตัวเขานั้นก็คือการย้ายออกจากลิเวอร์พูลสู่สโมสรแห่งใหม่เพื่อหาโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิวัคโอริกี้เพิ่งจะรับบทเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยในนาทีที่ 94 และเบียดเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้สุดน่าเหลือเชื่อ จนพาลิเวอร์พูลแซงหน้าเชลซีมาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยโรเบโตมาร์ติเนสนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางหนังสือพิมพ์ในประเทศเบลเยียมโดยระบุว่าผมเชื่อว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นั้นมีความหมายต่อดิวัคโอริกี้เป็นอย่างมาก และตัวของเขานั้นก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นขุนพลทีมชาติเบลเยียมสู้ศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้อีกด้วย แต่สิ่งที่ผมไม่โอเคกับตัวเขาในเวลานี้ก็คือดิวัคโอริกี้พอใจที่จะเฝ้ารอโอกาสของตัวเองบนม้านั่งสำรองภายในทีมลิเวอร์พูลแม้ว่าผมจะรู้ดีว่าเขานั้นเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน แต่การได้ลงสนามฤดูกาลละ 5 นัด นั้นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยสำหรับนักฟุตบอล ผมได้ดูประตูที่เขายิงใส่วูล์ฟแฮมป์ตันแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อวันก่อน มันแสดงเห็นว่าเขายังคงเป็นกองหน้าที่ดีเยี่ยม เขามีสัญชาตญาณในการทำประตูที่เต็มเปี่ยม และเขาก็ใช้โอกาสไม่เปลืองในการทำประตู แม้ว่าเขาจะมีเวลาในสนามไม่มากนัก แต่เขาก็สามารถทำสิ่งที่แตกต่าง และสร้างความตกตะลึงให้กับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างสม่ำเสมอ ผมรู้ว่าดิวัคโอริกี้รักสโมสรลิเวอร์พูลและอยากอยู่กับลิเวอร์พูลให้นานที่สุด นั่นเพราะที่นี่คือสโมสรที่ใหญ่ มีลุ้นแชมป์ในทุกรายการ และในเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกปี และการที่เขาต้องย้ายไปเล่นในฟุตบอลสโมสรที่เล็กกว่านั้น และไม่มีลุ้นแชมป์อะไร เขาก็อาจจะทำใจไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับในเรื่องของทีมชาติแล้ว การลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเขาก็ควรที่จะเสียสละตัวเองในเรื่องแบบนี้เพื่อทีมชาติเป็นบ้าน และเขาควรที่จะเสียสละตัวเองในเรื่องนี้เพื่อทีมชาติที่เป็นบ้านเกิดของเขา ดังนั้นดิวัคโอริกี้ควรย้ายออกจากลิเวอร์พูลซะในทันทีเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดทำการ โรเบโตมาร์ติเนสกล่าวทิ้งท้าย ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงสมิการ์ดกับการพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของเขา ยังมีจุดต้องปรับปรุงสมิการ์ดกับพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของเขา คอนสตานต์สมิการนะครับแบ็กซ้ายชาวอังกฤษ คอนสตานต์สมิการนะครับแบ็กซ้ายชาวอังกฤษของหงส์แดงลิเวอร์พูลพูดถึงการพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของตัวเองในฤดูกาลนี้แต่ก็รู้ว่ายังมีอีกหลายจุดที่เขายังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกสมิการก้าวขึ้นมาเบียดแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันได้อย่างน่าสนใจในฤดูกาลนี้ ผมมีความสุขมากกับเรื่องนี้ผมได้เป็นตัวจริง8นัดและผมก็มีความสุขกับเรื่องนี้สำหรับผมแล้วนักเตะทุกคนที่ลงเล่นกับเอซีมิลานมันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เราอยากจะชนะในทุกๆเกม เราอยากจะชนะในทุกๆเกมและเราจะพยายามทำอย่างนั้นเช่นเดียวกันสมิการกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบกับเอซีมิลานซึ่งคาดกันว่าสมิการน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน มันคือความฝันของผมตั้งแต่ยังวัยเยาว์ที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ความฝันของผมกลายเป็นความจริงแล้วผมได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลผมมีความสุขมากที่ได้ทำงานร่วมกับนักเตะเหล่านี้ กับเจ้านายคนนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามีหลายๆอย่างที่จะต้องแก้ไขและผมพยายามทำในทุกๆครั้งที่ผมได้รับโอกาสผมคิดว่าผมพัฒนาขึ้นหลายอย่างในฐานะนักเตะเจ้านายช่วยเหลือผมเยอะมากแม้แต่ในฤดูกาลที่แล้วตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บและติดโควิดและมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมแต่ในระหว่างนั้นผมก็พยายามหลายอย่างผมทำงานหลายอย่างที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการในเกมผมดูร็อบโบเล่นหลายๆตอนที่เขาผมดูร็อบโบหลายๆครั้งตอนที่เขาลงเล่นและพยายามที่จะทำให้ได้เหมือนกันมันต้องใช้เวลาเมื่อคุณทำงานกับเจ้านายคนนี้ที่เรามีพัฒนา ที่เรามีผมมีการพัฒนาขึ้นมาแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมจะต้องปรับปรุงตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ผมคุ้นเคยกับการเล่นที่แตกต่างออกไปมากนัก ตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ผมคุ้นเคยกับการลงเล่นที่แตกต่างกันออกไปมากที่โอลิมปิกอสที่ผมเคยอยู่ที่นั่นมาก่อนแน่นอนว่าผู้จัดการทีมใหม่ต้องการสิ่งใหม่ๆเขาเห็นผมตอนที่เราออกไปเล่นข้างนอกตอนที่ผมฟิตและเขาก็พูดคุยกับผมและพยายามบอกผมในสิ่งที่เขาต้องการอย่างชัดเจนเขาอยู่ใกล้ๆผมและเขาพยายามที่จะช่วยเหลือผมตลอดและช่วยเหลือผมเยอะมากและผมต้องขอขอบคุณหลายอย่างเขาอยู่ตรงนั้นสำหรับผมเสมอแม้แต่ตอนที่ผมถามเขาบางเรื่องผมอยากขอขอบคุณเขาเป็นอย่างมากเจอกันครับ อดีตแข้งหงส์ฟันธงซาลาห์เก่งจนสามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งฟานไดค์ โมเซ่ เอนริเก้นะครับอดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลยืนยันฟันธงว่าณเวลานี้โมเมดซาลาห์คือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแม้แต่เวอร์กิล ฟานไดค์ก็ยังเอาเขาไม่อยู่หากจะต้องดวลกันแบบตัวต่อตัว ในฐานะกองหลังคนหนึ่งผมกล้าพูดเลยครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราได้ดวลกับคู่ต่อสู้ที่เก่งๆระดับโรนัลโดกับเมสซี่คุณก็จะต้องเค้นเอาทุกอย่างทั้งความเร็วและความเก่งออกมาให้ถึงที่สุด เพื่อหยุดยั้งพวกเขาในแต่ละครั้ง สำคัญที่สุดจะต้องฉลาดพอที่จะรอดูจังหวะอีกด้วยไม่ใช่เข้าพรวดพลาดอย่างเดียวเอนริเก้กล่าวกับ 888 Sport แน่นอนว่ากับโมซาลาห์ในปัจจุบันเขาก็คืองานยากระดับเดียวกัน อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยและวินาทีนี้คงไม่มีใครเอาเขาอยู่อีกแล้วสำหรับการดวลตัวต่อตัวจริงๆตอนที่ผมยังค้าแข้งอยู่ก็เคยมีโอกาสดวลกับซาลาห์หลายครั้งแต่วางแผนได้อย่างดีมากๆว่าห้ามปล่อยให้เกิดสถานการณ์แบบดวลตัวต่อตัวเด็ดขาด เพราะขอแค่มีพื้นที่เพียงแค่นิดเดียวเขาก็เอาชนะคุณได้ในชั่วพริบตาแม้แต่กองหลังอันดับที่1ของโลกอย่างเวอร์กิล ฟานไดส์เผลอๆอาจจะดวลแพ้ซาลาห์ด้วยซ้ำฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆอีกเลยยังไงก็เอาซาลาห์ไม่ลงอย่างแน่นอนและยิ่งฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ผมยืนยันเพิ่มอีกเสียงเลยนะครับว่าซาลาห์นี่แหละคือนักเตะอันดับที่1ของโลกณปัจจุบันนะครับ เอนริเก้ไม่เห็นด้วยที่ซาลาห์ได้แค่ที่7บัลลงดอร์ โมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลก็ยืนยันนะครับว่าไม่เห็นด้วยเลยที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุดไปไกลถึงอันดับที่7ของอันดับนักเตะบัลลงดอร์ในปีนี้ ลีโอเนลเมสซี่นะครับคว้า trophy ที่ใหญ่ที่สุดของนักเตะเป็นสมัยที่ 7 โดยที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ซึ่งก็เป็นการถกเถียงกันอย่างหนักมากในเรื่องนี้แต่โมเซ่เอนริเก้ก็มองข้ามไปถึงอันดับของซาลาห์ที่อยู่ไกลถึงอันดับที่ 7 โดยชี้ว่ายังไงซะสตาร์ทีมชาติอียิปต์ควรที่จะอยู่ในอันดับที่ 3 จากผลงานส่วนตัว สำหรับผมแล้วนะครับผมก็ไม่เห็นด้วยกับบัลลงดอร์ในปีนี้เอนริเก้กล่าวผ่าน The Echo ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกที่ได้รับรางวัลกับสโมสรของพวกเขาเพราะมันเป็นเกมของทีมแต่การที่ซาลาห์จบอันดับที่ 7 หลังจากสิ่งที่เขาทำกับลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วมันดูจะตลกไปหน่อยใช่ไหมผมเข้าใจว่าถ้าบางทีเขาจะจบอันดับที่ 3 เพราะอันดับที่ 1 และที่ 2 อยู่ระหว่างเมสซี่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่จากสิ่งที่เขาทำกับลิเวอร์พูลผมจะมอบให้กับเขาไปเลยดังนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยกับระบบของบัลลังดอร์ในบางครั้งและวิธีที่พวกเขาทำสิ่งต่างๆแต่ทุกคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองบางครั้งก็ไม่เห็นด้วยที่เมสซี่ได้บัลลังดอร์แต่สำหรับผมแล้วเมสซี่เป็นผู้ชนะเสมอเพราะก็คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเลวานดอฟสกี้ก็ควรชนะเช่นเดียวกันดังนั้นคุณอย่าโต้เถียงไปเลยแต่แน่นอนว่าโมซาลาห์ไม่ควรจบที่ 7 ของโลกเพราะเขาแบกทีมด้วยตนเองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นี่ก็สรุปการลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ